ค่ะ เจอกันทุกวันอังคาร5โมงเย็นนะคะ วันอังคารไม่ใช่วันคารนะพูดผิด <laughs> เจอกันทุกวันอังคาร5โมงเย็นกับคลิป Collective Reading เป็นการจับพลังงานรวมนะคะ ย้ำนะคะว่าจับพลังงานรวมทุกราศีเลย แล้วก็ถ้าเหตุการณ์มันตรงกับใครก็คือโอเคนำไปใช้ได้เลย แต่ถ้ามันไม่ตรงนะคะ บอกทุกคลิปเลยว่ามันจะให้ตรงกับทุกคนเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวเนาะ ถ้ามันไม่ตรงไม่ต้องคอมเมนต์ทิ้งด่าไว้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จักกันนึกออกไหมคือเราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว เพราะฉะนั้น เราก็ไม่รู้เหตุการณ์คุณเป็นยังไง แล้วถ้ามันไม่ตรงก็คือปล่อยผ่านไปค่ะ เราอัดคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาเพื่อคนดูเป็นพันเข้ามาดูเนาะไม่ได้คุณคนเดียว เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มันตรงมาดูส่วนตัวเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าพลังงานในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ และที่สำคัญไม่ใช่ Pick a card นะคะ มันไม่มีกองให้เลือกเนาะ มีอยู่กองเดียว โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง Seven of Pentacles แล้วก็ King of Cups ไม่ต้องทำให้สวยก็ได้เนาะวันนี้ขี้เกียจเรียง แล้วก็ The Sun กลับหัว มันต้องใช้คำว่ากลับหัวเนาะไม่ใช่กลับด้าน แล้วก็ Ten of Wands อู้ The Death Nine of Swords Ace of Pentacles Seven of Wands กลับหัว แล้วก็ Two of Cups โอเค เอา9ใบก่อนละกัน อ่ะ พลังงานในวันนี้เนาะ คนคนนี้ที่คุณนึกถึง หรือจะใครก็ได้ที่เข้ามาดูแล้วคิดว่ามันตรงกับตัวเอง พลังงานในวันนี้ก็คือคนคนนี้น่าจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ ถ้าไม่ใช่คนธาตุน้ำราศีมีนราศีกรกฎหรือราศีพิจิก เขาก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึง เหมือนคนที่แบบว่าอ่อนไหวง่าย อะไรอะไรก็แบบ อ่อนไหวง่ายไปหมดเลย แล้วตอนนี้พลังงานในตอนนี้ของเขาเลยก็คือเหมือนเขามีภาระเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แล้วเหมือนมันจะยังไม่จบลง โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องการหนักๆเลยคือเรื่องงาน เหมือนกับว่าเขาทุ่มเทไปเท่าไหร่ มันก็ยังไม่เห็นผลอะไรกลับมาเลย แล้วคิดว่าคุณสองคนน่าจะไม่ได้คุยกันเพราะเท่าที่ดูคือ ไพ่ที่เป็นเรื่องการสื่อสารกลับหัวมา แต่มันยังไม่จบนะคะ ถ้าคุณคิดว่ามันจบไปแล้ว แล้วเขาจะไม่ติดต่อมาแล้วมันยังไม่จบ ถึงแม้เราจะยังไม่เห็นไพ่ที่มันเป็นการ take action ใดๆขึ้นมาก็ตาม แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจบลงไปแล้ว มันยังไม่จบเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่มันเป็นไปในชีวิตเขาเลยก็คือ เขามีความรู้สึกว่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเขา มันทำให้เขารู้สึกไม่สนุก มันไม่เชิงว่าเขาไม่มีความสุข แต่ว่ามันขาดความสนุกในชีวิตมากกว่า มันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหนื่อยๆดูไม่ค่อยสดใสสำหรับเขา แล้วเขาเองก็แอบใจร้อนนิดนึงด้วยอยากให้มันจบไวๆ อยากให้มันจบไวๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปคือเหมือนภาระเยอะ น่าจะเป็นเรื่องงาน เพราะว่าเหมือนแบบทำทำทำไปเยอะมาก อยากให้มันเสร็จ แต่มันก็เหมือนมันไม่เสร็จสักที แล้วที่สำคัญเลยเนาะ Two of Cups เดี๋ยวเรามา clarify ใบนี้กัน Two of Cups แล้วเขามาทำไมกลับด้านด้วย โอเค รู้เลย เพราะฉะนั้นเลยสิ่งที่เขาอยากให้มันจบๆไปก็คือ สิ่งที่มันค้างคาอยู่ในชีวิตเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคือทุกเรื่องเลย ยกเว้นเรื่องเราเรื่องคุณ คืออาจจะเป็นงานอาจจะเป็น ความสัมพันธ์เดิมๆที่มันยังค้างคาแล้วมันยังไม่จบสิ้น คือตรงนี้เขาอยากให้มันจบไป เพราะตัวเขาเองเขาก็มีความหวังที่ว่า ถ้าเขาได้กลับมาหาคุณแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นกว่านี้ มันเหมือนกับว่าพอทุกอย่างมันพร้อมปุ๊บลงตัวมากขึ้นแล้ว เขาก็สามารถที่จะ offer อะไรอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันให้เราได้ เพราะฉะนั้นเลยตรงนี้เลย สิ่งที่มันเป็นไปในชีวิตเขาตอนนี้มันค่อนข้างทำให้เขาอึดอัด แล้วก็ขาดความสนุกไปพอสมควร เดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มเติมเนาะ ตอนนี้คือสิ่งที่เขาพยายามทำก็คือพยายามแบบ สร้าง power ขึ้นมา ให้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเขาอยากกลับมาหาคุณนะ แต่เขายังกลับมาไม่ได้ ด้วยความที่เขายังมีภาระเยอะเนาะอย่างที่บอก อยากออกมาจากถ้ำแล้ว ถ้าเขาเป็นคนที่หายไปนานๆ แล้วก็ไม่ได้ส่งข้อความมาหาคุณเลยนะ ตอนนี้เขามีความคิดว่าเขาอยากจะหลุดออกมาจากมุมตรงนั้นแล้ว เพราะว่ามันเหงาเหลือเกิน มันเหงามาก เหงาจนทำให้เขารู้สึกชีวิตเขามันไม่สดใส อย่างที่บอกเนาะ มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความสุขนะคะ แต่ภาระเขาเยอะแล้วสิ่งที่มันเป็นไปคือมันทำให้เขาดูไม่ค่อยสดใสในชีวิตเขามากกว่า แล้วตรงนี้เองเขาอยากจะออกมาจากมุมตรงนั้นละ คืออยากทำทุกสิ่งอย่างที่มันค้างไว้ให้จบ แล้วก็ อาจจะส่งข้อความหาคุณก่อนหรือทำอะไรก่อนสักอย่างนึง อย่างที่บอกถึงแม้จะไม่มีไพ่ action ใดๆ แต่ด้วยความที่มีอะไรใบไพ่ใบหลายๆอย่างหลายๆใบที่ออกมา มันเป็นการ แสดงถึงความคิดแล้วก็เป็นการวางแผนว่าสิ่งที่เขาจะทำในอนาคตนั่นคือสิ่งนั้นก็คือ กลับมาคุยกับเราทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มเติมดูอ่ะเปลี่ยนสำรับหน่อยเนาะวันนี้มีอารมณ์อยากจะเปลี่ยนสำรับใช้เป็น2อันแล้วกัน จะได้ชัดเจนขึ้นมาหน่อยเนาะ อ่ะเรามาดูกันว่าความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรบ้าง เหตุการณ์ต่างๆ โอ้ พูดถึงความรู้สึกเนาะ Nine of Cups เต็มเปี่ยมมาเลยเรื่องความรัก แต่อย่าลืมเราจะพูด อุ้ยตามด้วย Ten of Cups ด้วยดีจัง เอาใหม่ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะคะ อ่ะ Nine of Cups กับ Ten of Cups มาคู่กันเลยค่ะ คือมันไม่มีอะไรดีมากไปกว่านี้แล้วเนาะถ้าเป็นเรื่องความรัก อย่างที่เราจะพูดตลอดเลยว่าเราจะขอยังไม่ใช้คำว่าความรักดีกว่า เพราะว่าแต่ละคนแต่ละกรณีมันแตกต่างกันไปเนาะ แล้วเราก็ อ่านไพ่มากองเดียว ในขณะที่คนเข้ามาดูหลาย ๆ คนแล้ว เราก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนคุยกันไปถึงไหนแล้ว เอาเป็นว่าเขามีความรู้สึกดีๆ ให้กับเรา แล้วก็อยากทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีก็คืออาจจะแบบว่า ดูใจกันไป commitment หรืออะไรต่างๆ ที่มันจะเป็นไปได้ในอนาคตนะคะ ค่อนข้างดีนะไพ่วันนี้ดีมากๆด้วยอะ โอ้ แล้วที่สำคัญคือไม่อยากรอเซเว่นออกมาสองอันเลย เหมือนกันเปี๊ยบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นไปตอนนี้เขาไม่อยากรอเลยแอบใจร้อน ถ้าคุณใจร้อนเนาะจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่คุณแหละที่ใจร้อนเพราะเขาเองเขาก็ใจร้อนเหมือนกัน อ่ะ แล้วก็ Ten of Pentacles เอาเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเบื้องหลังที่เราไม่รู้ก็คือความมั่นคงในชีวิตเขา มันแลดูเหมือนว่ามันยังไม่เพียงพอสำหรับเขาพอที่จะ ทำให้อะไรอะไรดีๆ มันเกิดขึ้น เอาจริง ๆ มันเป็นเรื่องปกตินะ เวลาที่คนส่วนใหญ่เนาะที่เราเห็นเนาะโดยเฉพาะผู้ชาย ถ้าเรื่องทางการเงินการงานเขาไม่โอเค เขาก็ยังไม่อยากเอาคนอื่นเข้ามาเป็นทุกข์กับเขา มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นภาระเนาะแต่ว่าคือเหมือนจะ ให้เรามาทุกข์กับเขามากกว่า เพราะความที่เขายังไม่พอเพียง เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยนะคะ Ten of Cups เอ้ยไม่ใช่ Ten of Cups ขอโทษทีTen of Pentacles หมายถึงความมั่นคงทางด้านธุรกิจหรือการงานหรือชีวิตอะไรก็แล้วแต่มันยังกลับหัวกลับหางอยู่ คือคนคนนี้ยังไปไม่ถึงจุดที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นเลยตรงนี้ สิ่งที่เขาต้องการก็คือทำตรงนี้ให้มันสำเร็จแล้วกลับมาหาคุณเพื่อที่จะคุยกันให้รู้เรื่องว่าเราจะเอายังไงต่อไปคือ มาเรียนรู้กันว่าคุณอยากได้แบบไหนคุณต้องการอะไรความรู้สึกที่มีให้กันมันเป็นแบบไหนอะไรประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเราเปิดเพิ่มเติมนะคะ Knight of Pentacles โอเค เริ่มมี action แล้วแต่เป็นแค่ความคิดนะคะ ยังไม่ได้เป็นการกระทำเนาะยังเป็นแค่ความคิดอยู่ แล้วก็ Four of Pentacles กลับหัวตรงนี้เลย เราคิดว่าคนคนนี้เขาน่าจะแอบมีความรู้สึกกับคุณมาสักระยะเวลาหนึ่งละ แต่คิดว่ายังคงไม่ได้บอกคุณด้วยความที่การสื่อสารดูเล็กน้อยมาก เล็กน้อยถึงขั้นอาจจะไม่ได้คุยกันเลย ดังนั้นตรงนี้เองนี่แหละที่ทำให้เขารู้สึกว่าบางที พออะไรอะไรมันดีขึ้นอาจจะยังไม่ต้องไปถึงจุดที่เขาสร้างเป้าหมายไว้ว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะประมาณว่าไปถึงสัก 70% อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็จะเริ่มที่จะกลับมาเพื่อที่ทำความรู้จักกับคุณใหม่ เหมือนเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่1 1 2 3 4 5 6 7ไปถึง10อะไรอย่างเงี้ย คือเริ่มต้นใหม่หมดเลย แล้วก็เริ่มทำให้คุณเห็นว่าสิ่งที่มันอยู่ในใจเขาอ่ะ มันคือการกระทำมากกว่าการที่จะมานั่งบอกกันว่าเฮ้ยผมชอบคุณนะ หรือฉันชอบเธอนะอะไรประมาณนี้มากกว่า เพราะเท่าที่ดูคนคนนี้เป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างใช้เหตุและผลเยอะมากกว่าใช้ความรู้สึก ดังนั้นสิ่งแรกที่เขาต้องทำเลยก็คือสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง ก่อนที่จะมาให้ความมั่นคงทางด้านอื่นๆกับคุณเนาะ โดยเฉพาะด้านจิตใจ แต่ถามว่าเขาอยากให้คุณไหมคะ เนี่ยค่ะ 2ใบนี้เท่าที่ดูมาเนาะ อย่างที่เปิดมา 9 กับ 10 ถ้วย คือมันเป็นที่สุดแล้ว อย่างที่เราบอกเรื่องความรักคือมันเป็นที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเลยนะ คนที่เข้ามาดูตรงนี้นะคะ แล้วถ้าเราไม่ได้คุยกับคนที่เราชอบมาสักพักหนึ่งละ เขาหายไปหรืออาจจะตอบน้อยลงคุยน้อยลง อยากให้รู้ว่าตอนนี้งานการเขาสำคัญมาก มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่สำคัญนะ คุณก็สำคัญ แต่สิ่งที่มันสำคัญกว่าก็คือ การที่เขาจะต้องเอาตัวรอดในสิ่งที่เขาทำไปก่อน ทำให้มันดีขึ้นมา เพราะถ้าชีวิตเขาดีขึ้นมาไม่ได้ เขาก็ไม่สามารถมีเราในระยะยาวได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเปิดเพิ่มเติมนะคะ โอเค อ่ะ The Death มาพร้อมกัน2ใบ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง พอมันกลับมาอย่างนี้ปุ๊บ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือสิ่งที่มันเป็นไปในตอนนี้คุณกับเขามันจะยังไม่จบง่ายๆ แล้วก็คือพอมันยังไม่จบง่ายๆปุ๊บ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือการ transforming เปลี่ยนไปในทิศทางที่มันจริงจังมากกว่าเดิม โดยการที่เขาต้องเริ่ม take action อะไรสักอย่างที่มันชัดเจนให้คุณเข้าใจว่าโอเค คุณอยากมีฉันในชีวิตนะ ผม ยังไงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูตรงนี้นะ คุณก็จะรู้สึกว่าโอเค คนผู้หญิงคนนั้นอยากมีคุณในชีวิต แล้วเขาน่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ Pentacle ส่วนใหญ่มันอาจจะเป็นเรื่องวุฒิภาวะด้วยค่ะ หมายถึงเติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คือความมั่นคงทางด้านจิตใจแล้วก็ด้านอื่นๆด้วย พอมันมาเป็นตรงนี้ปุ๊บ มันเป็น The Death ที่กลับด้านกลับหัวมา2ใบซ้อนเลย มันจะต้องหนึ่งเลย คุณกับเขามันยังไม่จบกันง่ายๆ อย่างที่สองก็คือ เขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้รวมถึงคุณเองด้วยนะคะ เพราะมันออกมาทีเดียว2ใบ มันก็น่าจะหมายถึงคน2คน ทั้งคุณทั้งเขาต้องมีการปรับเปลี่ยนพลังงานใหม่ ให้เข้าใจกันมากกว่านี้ ในอดีตคุณเคยอาจจะคิดว่าเขาไม่สนใจคุณแล้วก็เขาไม่แคร์ แต่ในความเป็นจริงเขาอาจจะแคร์คุณมากและเขาไม่แสดงออก แล้วพอมันไปถึงจุดที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงบ้างก็คือ เขาจะต้องเริ่มที่จะแสดงความรู้สึกให้เราเห็นบ้างไม่ใช่ให้เราคิดไปเองเนาะ เพราะฉะนั้นเลยสิ่งที่มันต้องเปลี่ยนอยู่ก็คือสำหรับคุณเนาะ คุณเลิกงอนเลิกน้อยใจว่าเขาไม่สนใจเรา ส่วนของเขา เขาจะต้องเริ่มที่จะ แสดงความรู้สึก แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ take action มากกว่านี้ ไม่งั้นถ้ามันยังเป็นแบบเดิมตัวคุณเองคุณก็จะปรับเปลี่ยนพลังงานคุณไม่ได้เหมือนกัน แล้วในขณะเดียวกัน ตัวคุณเองถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเอง เขาก็จะไม่สามารถรับรู้พลังงานบวกๆได้ว่าโอเค ตัวเขาจะต้องมีอย่างนี้อย่างนี้นะ เพื่อที่เขาจะได้สร้างความมั่นคงทางจิตใจให้คุณ คือทั้งสองอย่างมันต้องมาพร้อมๆกันนะคะ เพราะมันจะมาฝ่ายเดียวฝ่ายใดฝ่ายเดียวไม่ได้เพราะเราอย่างที่เราบอกเนาะ จากสองสำรับ The Death มาแบบเดียวกันเปียบเลย เปียบเลย คือมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงคือ อารมณ์เหมือนประมาณว่าโอเค ในเมื่อคุณสองคนไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจักรวาลจะเปลี่ยนแปลงให้เอง โดยการบังคับให้เราต้องปรับเปลี่ยนทั้งคู่ อ่ะตรงนี้เนาะคุณอาจจะคิดว่าคุณอยากจะ move on จากเขา แล้วทีนี้พอเขารับรู้พลังงานตรงนี้ปึ๊บปึ๊บเขาเริ่มมีความรู้สึกแล้วว่าถ้าเขาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายแล้วคุณจะต้อง move on แล้วก็หายไปจากชีวิตเขาจริงๆ นั่นคือการถูกจักรวาลบังคับอย่างหนึ่งแต่เราไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องทำแบบนี้เพื่อเล่นเกมกับเขานะคะ ไม่ใช่ คุณจะต้องทำมันอย่างที่คุณอยากจะทำจริง ๆ ก็คืออารมณ์เหมือนคุณขี้เกียจรอแล้ว คุณเบื่อความไม่ชัดเจน แล้วคุณอยากจะไปต่อนั่นคือสิ่งที่คุณทำโดยธรรมชาติของคุณแล้ว มันจะถูกพลังงานที่เป็นของจักรวาลนะคะไปบังคับให้เขาจะต้องเปลี่ยนในจุดที่เขาจะต้องเปลี่ยนเหมือนกันเนาะคงไม่งงเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Affirmator บ้างดีกว่าเนาะว่า เขามีอะไรอยากจะบอกเราบ้าง วันนี้ใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับเนาะปกติจะใช้2แต่วันนี้มีความรู้สึกว่าขี้เกียจล้างไพ่ระหว่างคลิปเอามาใช้แบบนี้ดีกว่า โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรที่เขาอยากจะพูดกับเราเนาะโอเคเขาบอกเขายังดีไม่พอนะคะอู้แล้วก็เพื่อนมีอิทธิพลสำหรับเขา เขาเบื่อที่จะต้องมาทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง เขาต้องการโอกาสอีกครั้งค่ะ เขายังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆในชีวิตคืออะไร และเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกนานแค่ไหนที่เขาจะทนได้แบบนี้ คุณจะรอเขาหรือเปล่าคะเขาไม่อยากยุ่งกับเรื่องดราม่าต่างๆ คือไม่ชอบดราม่าขออีก2ใบแล้วกันเนาะเป็นคุณอย่างที่คุณเป็นนะคะ เขาพยายามเลิกคิดถึงคุณนะคะ แต่มันไม่สำเร็จ โอเค ส่วนใหญ่พลังงานรวมเนาะที่เปิดมาเป็น Collective ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยพยายามเลิกคิดถึงแต่เลิกคิดถึงไม่ได้ นี่แหละคือความไม่ชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แต่ก็เลิกคิดถึงเราไม่ได้เหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวมาสรุปกัน เขาบอกว่าตัวเขายังดีไม่พอค่ะ ดีไม่พอตรงนี้ไม่ได้หมายความ อาจจะไม่ได้หมายความว่าดีไม่พอสำหรับคุณนะ แต่มันดีไม่พอสำหรับตัวเขาเองที่เขาตั้งเป้าหมายไว้อย่างที่เราบอกไว้ตอนแรกก็คือ เหมือนเขายังต้องการที่จะทำอะไรให้มันดีไปกว่านี้ในชีวิตเขาคือ ไปอยู่ในจุดที่เขาวางแผนไว้ว่าเขาจะต้องมีให้ได้ เช่นอาจจะแบบว่า ปลายปีนี้คาดหวังไว้ว่าเงินเดือนจะขึ้น อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรืออะไรอย่างนั้น แล้วเขาก็พยายามทำสิ่งนั้นอยู่ แล้วต่อมาสิ่งที่เขาบอกก็คือ เพื่อนเขามีอิทธิพลสำหรับเขา ตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ว่าเป็น friend with benefit ก็เป็นได้เนาะส่วนหนึ่งหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือ เพื่อนชอบชวนไปทำนั่นทำนี่ หรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนเขาแอบชอบเรา หรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนเขาไม่ชอบเรา คือมันเป็นไปได้หมดเลย หรืออีกอย่างหนึ่งเพื่อนเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องเราเลยด้วยซ้ำเพราะเขาไม่เคยเล่าให้ฟัง แต่เพื่อนเขาพยายามที่จะพาเขาไปทำนั่นทำนี่จนเขาไม่ได้มีเวลามานั่งคุยกับเรา เพราะฉะนั้นคือมันเป็นไปได้หมดเนาะคือว่าเพื่อนมีอิทธิพลสำหรับเขานั่นแหละไม่ว่าจะกรณีใดกรณีหนึ่ง หรือแม้แต่กระทั่งอย่างที่เราบอกเนาะว่าเขาพยายามที่จะจบบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขา ซึ่งมันยังค้างคาอยู่แล้วมันเป็นภาระ อาจจะเป็นในกรณีที่ว่าเพื่อนยืมตังไปหรือเป็น friend with benefit อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ และที่สำคัญนะคะ เขาอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเองเวลาอยู่กับเขา ไม่ต้องงอน ไม่ต้องน้อยใจ เพราะว่าบางครั้งการที่เราเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันเหมือนกับว่าเราสร้างดราม่าโดยที่เราไม่รู้ตัว ถามว่าเราเป็น drama queen ไหมไม่ drama queen ไหมไม่ แต่มันเกิดขึ้นจากความที่เรารู้สึกบางครั้งเราน้อยใจที่เขาไม่คุยกับเรา เรางอนเราโกรธอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็เลยทำให้เราสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาจากความรู้สึกเราแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นดราม่าแล้วก็มานั่งทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้เนาะ อย่างที่เราบอกเลยคือพลังงานที่จักรวาลอยากจะให้ปรับเปลี่ยนก็คือ ไม่ต้องไปงอนเขาไม่ต้องไปโกรธเขา เพราะดูเหมือนเขามีภาระมากมายที่จะต้องทำที่นอกเหนือจากการคุยกับเราก็คือไปใช้ชีวิตของเขานั่นแหละ ดังนั้นเลยตรงนี้เขาอยากจะบอกว่าเขาเบื่อเขาไม่ชอบกับการที่มานั่งทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่เขาก็คงไม่ได้บอกคุณเหมือนกันว่าเขาหายไปไหนทำอะไรทำไมถึงตอบช้าเพราะเท่าที่ดู การสื่อสารฝ่ายเขาค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูมันแย่ๆดูมันต่ำถึงคุยกันก็คุยกันน้อย หรือไม่ก็ไม่ได้คุยไม่ได้ตอบข้อความเลย จะเป็นไปซะอย่างนี้เนาะ อ่ะแล้วเขาก็อยากได้โอกาสที่สองจากคุณเนาะถ้าคุณจะให้เขาในเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาพร้อมมากขึ้นกว่านี้แล้วสามารถ offer คุณให้อะไรคุณได้มากกว่านี้ แล้วเขาก็อยากได้ โอกาสที่สองจากคุณ เพราะตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทนแบบนี้ได้นานแค่ไหนด้วยความที่ มันคิดถึงคุณตลอดเลยในหัวมันมีแต่เรื่องของคุณคือคิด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 พยายามเลิกคิดแต่ก็ยังเลิกคิดไม่ได้สักทีประมาณนั้น แต่มันก็มาจบอยู่ตรงที่ว่า บางครั้งเขาเองเขาก็สับสนค่ะ เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร แน่ๆในชีวิต จะเอางานก่อนเอาชีวิตดีๆก่อนหรือว่าเอาความรักคือมันดูแบบยุ่งเหยิงไปหมดเลย อย่างที่เราบอกนะว่าภาระชีวิตเขาเยอะไม่รู้อะไรมากมาย แล้วที่สำคัญอย่างที่เราพูดก็คือ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แต่ราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าบางครั้งคนเราอาจจะสวมพลังงานราศีนั้นๆ อยู่ก็เป็นได้ด้วยความที่ บางครั้งคนเราเวลาเราดาว เวลาความรู้สึกเราต่ำลงแย่ลงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีความเซนซิทีฟที่มันคล้ายๆ กับคนธาตุน้ำอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้อีก เพราะฉะนั้นเลยไม่ว่าจะราศีไหนก็ตามเนาะ ถ้าเหตุการณ์มันตรงก็คือเอาไปปรับใช้ได้เลยค่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือตัวเขาค่อนข้างสับสนมาก แล้วก็ค่อนข้างอ่อนไหวง่าย มันเลยทำให้เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ คืออะไร งาน เงิน ความรักหรืออะไร เขายังไม่รู้เลยคือเขางงมากๆ ตอนนี้คือมันสับสนเนาะ แต่เขาก็กำลังพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดี มันอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะรอเขาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้มันมีความซับซ้อนเยอะแยะมากมายไหม มันไม่ซับซ้อน แต่สิ่งที่มันเป็นไปคือเขาไม่ได้บอกเรา เขาไม่ได้มาพูดกับเราให้มันชัดเจนว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร แล้วเขาต้องการอะไรแน่ๆเนาะ เพราะฉะนั้นเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะ เราคิดว่าตัวเขาเองเขาอยากจะดีมากขึ้นกว่านี้ ดีสำหรับตัวเขาเองก่อนเลย เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนตัวเขาคิดว่าตัวเขายังดีไม่พอ เขาจะต้องไปอยู่ในจุดที่มันสูงที่สุดเท่าที่เขาวางได้ หรืออย่างที่เราบอก ถ้าไม่ถึง 100%ได้ 70%แล้วกลับมาคุยกับเรา มันก็ยังดีกว่านี้ อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูกันว่าพลังงานมันจะเปลี่ยนไปทิศทางไหนบ้าง อย่าลืมนะคะว่าถ้ามันไม่ตรงก็ปล่อยผ่านเนาะ เราอ่านพลังงานรวมมันอาจจะไม่ได้ตรงทุกอาทิตย์ก็เป็นได้ แล้วที่สำคัญเราอ่านตามหน้าไพ่ทุกครั้งนะคะ แต่เราจะชอบยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆ เพื่อที่จะได้เข้าใจถึงระบบจิตใจของเขาคนได้ง่ายกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นเลย เราอ่านตามหน้าไพ่ตลอดเนาะโอเค อันนี้ก็เหมือนกัน ยังไงยังไงก็ถ้ายังไม่ได้กด subscribe นะคะ แล้วก็รู้สึกชอบกับการที่เราอ่านแบบนี้เนาะฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งด้วยเนาะยังไงก็เป็นติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ